ไปไหนคะ
เขาจะไปซ้อมรำ
มีรำเหรอ
จะไปรำเพราะว่านัดกับเพื่อนๆ จะรำวันเสาร์เขามีรำ
ทำไมวันนี้สีชมพูขนาดนี้
วันนี้วันอังคารไงก็สีสดใส
<laughs> ทุกคนคะเดี๋ยวแม่เขาจะไปซ้อมรำกันนะคะวันนี้แกเป็นเวรสีชมพูด้วยค่ะ และเดี๋ยววันเสาร์แกจะไปรำเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะสนุกขนาดไหนตามไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแคทและแม่จากช่อง mother's camera กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดโพสีค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาทำกิจกรรมกลุ่มกับกลุ่มฟ้อนรำสตรีศรีโคตรบูรณ์ประยุกต์ค่ะ มาตามรับชมความสนุกของวันนี้กันดีกว่าค่ะทุกคน ตามแคทไปกันเลย
ตรงนี้เป็นลานหน้าวัดโพนะคะ เป็นลานใต้อัศจรรย์ค่ะ เป็นลานที่เขาสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ อย่างวันนี้คุณแม่ก็มารำที่ลานแห่งนี้นะคะ ตอนนี้เขารอเพื่อนๆอยู่ค่ะ อยู่ข้างหลังกัน เดี๋ยวรอให้นางรำเรามากันครบแล้วเดี๋ยวแม่เขาจะเข้าไปรำ
กลุ่มฟ้อนรำสตรีศรีโคตรบูรณ์ประยุกต์ หรือที่เรียกสั้นๆภายในกลุ่มว่ากลุ่มสตรีศรีโคตรนะคะ เป็นกลุ่มที่จัดทำขึ้นมาเพื่อทำกิจกรรมภายในจังหวัดนครพนม และส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของชาวจังหวัดนครพนม แต่เดิมกลุ่มนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อรำบวงสรวงแด่องค์พระยาศรีสัตตนาคราชนะคะ ตั้งแต่ครั้งที่อัญเชิญท่านมาประดิษฐานณจังหวัดนครพนมค่ะณ ปัจจุบันนะคะ กลุ่มสตรีศรีโคตรจะมีการซ้อมรำในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึงเวลา 18 น.นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดนครพนมและสนใจอยากมารำกับกลุ่มและมาออกกำลังกายกับกลุ่ม ก็สามารถมาได้เลยนะคะ
ฮาโยฮาโย มาทำอะไรคะวันนี้ทำไมแต่งสวยจัง
เขาจะมารำค่ะเขาจะมารำ
ไหนพาไปดูบรรยากาศรอบๆหน่อยสิ พาไปดูบรรยากาศรอบๆงานหน่อย
วันนี้กลุ่มสตรีศรีโคตรบูรณ์ถูกเชิญมาให้ช่วยรำในงานบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชกันค่ะ และวันนี้แม่ก็เป็นหนึ่งในนางรำของเซตนี้ด้วยนะคะ แคทก็เลยพาทุกคนนะคะมาตามดูคุณแม่ทำกิจกรรมร่วมกับกลุ่มกันค่ะ เดี๋ยวไปตามดูว่าวันนี้คุณแม่จะรำกับกลุ่มได้สวยขนาดไหน ตามแคทไปดูกันเลยค่ะ
มา จะเริ่มยัง ยังเลยลูก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว วันนี้มารำกันกี่คนคะ เก็บภาพนะคะ เก็บภาพหน่อยนะคะ
ถ้าใครสนใจอยากให้กลุ่มสตรีศรีโคตรมาช่วยรำก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกับกลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแคทจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาที่คุณแม่และกลุ่มจะไปรำกันแล้วนะคะทุกคน แคทขออนุญาตไปเก็บภาพของคุณแม่และกลุ่มกันก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ตามแคทไปดูคุณแม่และกลุ่มรำกันดีกว่าค่ะ